สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านและอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยครับผมพลเขาใหญ่เมืองเหนือนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษมีคนร้องขอมาเยอะถามผมว่าเรื่องนก เล่น นกป่า หรือว่าลูกผสม สาย สายไทย สายมาเลหรือว่า สายยนคู หรือว่าสายวิ่งคูจะเอาสายไหนมาทำนกต่อกิ่งนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมีการเล่าประสบการณ์การเล่นนกต่อกิ่ง บอกเลยการนกต่อกิ่งนะมันเป็นนกที่ว่าฝึกง่ายที่ที่เล่นง่ายด้วย เล่นง่ายก็ เราแฝงตรงไหนก็ได้เราพันกิ่งตรงไหนก็ได้ครับแวะตรงไหนก็ได้เราก็แวะได้ไม่เหมือนเราต่อพะเนียดแวะพะเนียดเราต้องหาที่ทำเล ดีๆหรือว่าการวางพะเนียดให้มันนกป่าเหยียบไวที่ว่าเราไปตรงไหน แต่นกต่อกิ่งเราไปแฝงตรงไหนนกป่าก็เข้านะครับผมบอกเลย หาที่โล่งๆเล่นง่ายๆหรือว่าเล่นต่อตามสายเมืองหรือว่า ต่อชายเมืองทั่วไปก็เล่นได้ คนน้อยมากที่ว่าจะเล่นนกต่อกิ่งผมบอกเลยนะ เซียนแต่ก่อนมีมีเซียนไม่ไม่กี่คนที่ผมเห็นนะ ตอนที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะ ผมบอกเลยที่ผมจำได้มีช่องเดียวที่ผมเคยเห็น เอส อะไรนะ เอส เค Farm เอส เค Farm นกเขาใหญ่อะไรสักอย่างนะที่คนใต้นะผมเห็นแล้วผมเลยอยากมาเล่นดู แต่ทุกวันนี้ไม่เห็นอาจารย์เขาลงคลิปนกต่อกิ่งเลยผมไม่ค่อยได้เห็นนะเห็นแต่เป็นนกนกต่อดินมากกว่าเพราะที่ผมเห็นนะ แต่พักหลังนะไม่ไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นคนทางมาเลหรือว่าสิงคโปร์หรือว่าต่างประเทศมันจะเล่นเยอะคนไทยนี่จะมีไม่มีไม่เยอะนะผมบอกเลยคนไทยเล่นไม่เยอะคือ เล่นไม่เยอะ มีผมแล้วก็มีแห่งคน คนหนึ่งแต่ก่อนแกเล่นเฟซเหมือนกัน ชื่ออะไรนะตาตาแมวอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้นะสมัยแต่ก่อนนะ แต่ก่อนแกโพสเฟซลงบ่อยครับแต่นี่ไม่เห็นละ อ่าก็ มีคนถามว่าจะเล่นนกสายไหนดีอ่าผมบอกเลยของผมนี่จะเป็นสายมาเลนะ เป็นลูกมาเลไม่ใช่มาเลร้อยนะครับมันเป็นมาเลเป็นเป็นมาเลยี่สิบห้าของผมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมมาพาเราเป็นสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ จากนกที่ว่าเสียงแข็งเสียงกระด้านนะมันเป็นคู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 จากนกคูไวๆนะครับเลยมาพาเราสองสามเราเอาก็จะเป็นนั่นนี่นะครับเป็นนกเสียงเสียงนุ่มเสียงอ่อนนะครับเสียงออดอ่อนนะครับ กว่าจะได้แต่ละชุดนี้ก็ลำบากเหมือนกันหรือ อาจารย์ท่านใดที่อยากอยากได้จะเอาแบบไหน ผมบอกเลยให้แนะนำหาลูกยี่ห้านะ ให้เริ่มต้นหาลูกยี่ห้าราคาไม่แพง เดี๋ยวนี้ลูกผสมราคาไม่แพงเยอะลูกผสมที่จะมาเล่นต่อสายกิ่งหรือสายดินอ่ะมันราคาไม่แพงเดี๋ยวนี้อยู่ราคาประมาณห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยก็มีครับแล้วแล้วแต่คนลองหาดูในกลุ่มได้นะครับ คือแล้วแต่สายแล้วให้เราค่อยๆลองลองดูหลายๆคน บางคนขายถูกบางคนขายแพงนะครับบางคนก็ขายพันห้า พันห้าสองพันก็มีถ้าถ้าจะดีหน่อยก็สองพันอย่างเงี้ยพันห้าสองพัน ถ้าผมแนะนำก็หาลูกนก เอาลูกนกตั้งแต่มาฝึกตั้งแต่เราผูกขาตั้งแต่สี่เดือน สี่เดือนแรกนะ สี่เดือนห้าเดือนหกเดือน ประมาณห้าเดือนหกเดือนอะเรา เอามาขึ้นคอนครับขึ้นขึ้นมาจับมาใส่นี่เลย ใส่ไม้เนี่ยครับมาขึ้นคอนอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คอนครับอันนี้ไม่ต้องเป็นคอนไม้นะให้เรามาผูกกิ่งไม้ วันละหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งก็ได้ครับเรามาฝึกเอา ฝึกอย่างเงี้ยทุกวันครับหรือว่าเราอาทิตย์ละครั้งก็ได้เราฝึกครับ ฝึกอาทิตย์ละครั้งก็ได้ก็ยังดีให้ให้นกให้นกเราคุ้นคุ้นเคย มีอาจารย์ท่านนึงทักมาหาผม ในเฟซนะถามว่าผมฝึกยังไง เพราะว่านกอาจารย์เป็นนกสาย โยนโยนคูนะครับบินคูอ่ะเขาเรียกว่าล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 าผูกมันโยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับโยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแกถามผมว่าของแกเป็นสายดุเลยผมแนะนำบอกว่าต้องหาลูกนก ลูกนกสายไหนก็ได้ผมบอกว่าผมบอกนี่ เอาลูกนกสายไหนก็ได้ ให้มาฝึก ฝึกฝึกขึ้นคอนเลยผมบอกเลยฝึกขึ้นคอนตั้งแต่อายุห้าเดือนหกเดือนเขาจะเชื่องเพราะว่าเขาเขาไม่เคยลงดินเขาจะขึ้นคอนตลอด ครับผมเราต้องฝึกไว้ขึ้นคอนตลอดหนึ่งเดือนอ่ะให้เราฝึกประมาณ สี่ห้าครั้งผมบอกเลยประมาณสี่ห้าครั้งเราฝึกนะ จนกว่าเขาจะเป็นแล้ววิธีการมัดเชือกอ่ะเราไม่ต้องมัดไกลจากนกนะครับใหม่ๆนะ สมมติว่าเป็นนกใหม่ใช่ไหมครับให้เรามัดอะประมาณขนาดเนี้ย ประมาณเนี้ยประมาณนี้ก่อนนะมัดสั้นๆก่อนนะครับให้เรามัดมัดสั้นๆก่อน มัดมัดมัดสั้นๆก่อนนะครับเราดูว่านกเราจะตกไหม ตกคอหรือเปล่าครับผมสำหรับเซียนใหม่นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะผมบอกหมดเลยนะครับที่การต่อนกกิ่งนะ เดี๋ยวเซียนใหม่ครับคือเข้าใจผิดหาว่าทำไมบอกบอกหมดนะผมอันนี้ผมบอกหมดเลยนะ ให้เราผูกสั้นๆก่อนนะครับคือ step ของนกนะ คือ step ของนกนะครับให้เราผูกอย่างนี้ก่อนขนาดหนึ่งนิ้วนะวันนี้มันจะมีข้อต่อนะครับข้อต่อของนกอ่ะมันจะมีจะมีสองช่วงใช่ไหมครับอันนี้จะมีสายสายสายหน้ากับสายหลัง ให้เรามัดอ่ะ มัดกับ <coughs> กับเอ่อ ไข่จิ้งจกเลยครับมันจะมีไอตัวลูกหมุนกลมๆอ่ะบางคนจะเป็นลูกหมุนนะครับเนาะ ให้เรามัดตรงข้อตรงลูกหมุนก่อนเลย ตอนแรกนะ วันแรกให้เราฝึกประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้ให้นกคุ้นเคยกับคอนก่อน ไม่ไม่มันจะบินตกอยู่ครับถ้านกฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็ชินเอง ถ้านกเป็นแล้วให้เราค่อยขยับขยับขจากหนึ่งประมาณหนึ่งนิ้ว ให้เป็นคืบขนาดหนึ่งคืบแล้ว ถ้านกเก่งแล้วนะครับผมบอกเลยถ้านกเก่งแล้วแต่ของผมอ่ะของผมผมมัดอยู่มัน ประมาณเนี่ยเก็บสองคืบครับสุดสายของของสายนี่นี่เลยนะครับนะครับสุดสายสายต่อเลยนะ ผมมัดเหลือน้อยเดียวนะครับ นะครับผมมัดเหลือน้อยเดียวเพราะว่า เพราะว่าจะมีสายโยงมาเนี่ยบางทีบางที่มันหมายบางแต่หมายก็ไม่เหมือนจะไม่เหมือนกัน นะครับแต่ละหมายจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากให้นก ได้นกไว อ่านี่นี่นี่คืออีก step หนึ่งนะครับถ้าเราอยากให้นกไวนกเข้าไวๆให้เราทำคอนเดียวนะครับถ้าเป็นต้นกระถิน เป็นต้นกระถินหรือว่าเป็นต้นไม้อะไรต่างๆนะครับให้เราตัดเหลือแค่ คอนล่างครับเราเราตอนฝึกอ่ะเราไม่ต้องฝึกสูงครับฝึกประมาณแค่ประมาณสองเมตรสองเมตรห้าสิบประมาณนี้ครับประมาณนี้เลย ฝึกครับ ให้เราทำคอนนี่ว่านี่เป็นต้นไม้ใช่ไหมครับนี่มีมือผมเป็นต้นไม้ครับอันนี้เป็นคอนครับ นะครับให้ทำเป็นคอนเยอะนะครับนกป่าจะเข้าไว นกป่าจะเข้าไวมากนะครับผมบอกเลยนกป่าจะบิน มาไวแล้วติดเร็วด้วย นะครับฝึกนกใหม่ครับให้ให้ฝึกอย่างนี้ก่อนครับถ้าว่านกเคยเป็นนกแล้วครับให้เรา ได้เฉลยเยอะๆแล้วสมมติเฉลยมันยี่สิบสามสิบตัวขึ้นไป เราค่อยเปิดโลกอันนี้เลยครับเราไม่ต้องแสบเราไม่ต้องตัดต้นไม้ลงก็ได้ครับไม่ต้องตัดต้นกระถินลงครับ เราปล่อยงั้นนะครับเราอยากเห็นลีลานกป่าเยอะๆใช่ไหมครับ เราปล่อยมันเลยแล้วก็ผูกข้างล่างแล้วก็แต่งแต่งกิ่งครับแต่งแต่งแต่งให้มันห่างจากนกครับ ตัวกาวกับตัวนกอ่ะต้องห่างกันครับอย่างน้อย นกนกกับตัวกาวต้องห่างกัน ประมาณหนึ่งคืบนะครับประมาณนี้ครับเพราะว่าระหว่างกลางอ่ะผมจะเอาใบไม้วาง วางกึ่งกลางนะครับ อาจารย์ทุกท่านจะนึกภาพออกครับทุกเทื่อผมจะเห็นนะเอาใบไม้วางนี่ครับเพราะว่ามันเป็นเป็นใบไม้ครับพอจะวางนี่ปุ๊บตัวกาวจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ตัวกาวอยู่นี่ครับแล้วก็นกต่ออยู่นี้เพราะว่านกต่อมันจะเห็นใบไม้มันจะไปเดินไปหากาวละเพราะมันมันรู้นะครับเพราะว่านกเราเคยละ อีกอย่างนะครับผมบอกแนะนำ แนะนำไปนะครับ คลิปนี้นะผมบอกเลยผมเล่ามือเปลือก <laughs> ผมเล่ามือมือเปลือกให้ เอฟ ซี ทุกท่านและอาจารย์ใหญ่ที่สนใจชอบเล่น นกต่อกิ่ง อยากเปลี่ยนสไตล์นกอยากดูเสน่ห์นก ลีลานกต่อของเรานะครับจะไม่เหมือนนกพะเนียดบางคนจะไม่ชอบนกพะเนียดนะบางคนเล่นนะบางคนจะเล่นเล่นผสมผสานก็มีบางคนเล่นพะเนียดด้วยเล่นต่อกิ่งด้วยเล่นต่อดินด้วยของผมจะเล่นอยู่ ผมเล่นอยู่สาม step ผมเล่นนะมีต่อดินต่อกิ่งต่อพะเนียดแล้วแต่อารมณ์บางวันบางวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์นี่ผมตั้งใจว่าจะต่อพะเนียดอ่าอาทิตย์หน้าผมอยากต่อต่อกิ่งนะครับผมก็สลับหมุนเวียนไปหมุนเวียนนกของนกต่อเราเราไม่อยากนกต่อเราเก็บกดนะครับเราหมุนเวียนไปเรื่อยถ้าเรามี มีนกเพนียดเก่งๆเรามีนกเพนียดเก่งเราอยากมาฝึกต่อกิ่งเราก็ทำได้เหมือนกัน แต่เราต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราอย่าไปรีบร้อนการต่อนกต่อกิ่งนะผมบอกเลยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกค่อยๆไปแล้วสักวันเขาต้องเก่ง เชื่อผม วันนี้เขาไม่เก่งวันหน้าเขาต้องเก่งให้เห็นแน่นอนผมบอกเลย หรือว่า อยากให้นก แม่พันธุ์ดีๆนกดีๆทักมาหาผมได้เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนให้อย่างเงี้ยราคาไม่แพง นะครับผมอยากให้แม่พันธุ์เนี่ยราคาห้าร้อยแปดร้อยหนึ่งพันหรืออยากให้ นกฝึกต่อแต่ช่วงนี้ผมบอกเลยนกฝึกต่อผมไม่มีนะ ผมไม่มีนกให้อาจารย์ผมมีแต่นกใหม่ๆผมขายแต่นกใหม่นะ นกนกต่อหรือนกฝึกต่อผมจะไม่ค่อยได้ขาย ผมส่วนมากผมจะขายแต่นกใหม่ครับนกที่ผมต่อมาได้ผมก็ขาย หรืออาจารย์ท่านใดสนใจอยากอยากให้นกป่าพวกนกนกป่าดอย เชียงใหม่นะติดเขตติดเขตพม่านะครับติดเออประเทศเออเยนมานะครับ บ้านผมประมาณสักสามสิบกิโลก็ถึงละ ผมบอกเลย ถ้าท่านใดสนใจนะครับทักมาหาผมได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หกครับเบอร์ผมนะ ไอดีไลน์กันเหมือนกันเบอร์โทรเดียวกันเหมือนกันครับผม ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มามากันได้ครับสำหรับเซียนใหม่นะอยากเรียนรู้อยากอะไร ถามได้ครับว่านกฝึกกี่เดือนกี่เดือน แล้วทำแล้วนะนกนี่อันนี้เจ้าเออ เพชรเจ้าเพชรเพชรบุรีรัมย์เราจะมีลูกมีมีลูกของเจ้าเพชรอยู่ครับตอนนี้กำลังได้อยู่สี่เดือนกว่าละ กำลังรอรอปีหน้าปีหน้าได้เล่นแน่นอนได้แต่เห็นคลิปครับ ลูกเจ้าเพชรนะครับ ลูกของตัวนี้นะครับ นี่ก็เฉลยตั้งหลายตัวแล้วนะครับ แต่ว่าถามมันนิ่งไหมก็ไม่ค่อยนิ่งอะไรนะครับ ก็นิ่งอยู่นะก็ตกใจผมอยู่ ถ้าอาจารย์ถ้าว่าอาจารย์ท่านใดสนอยาก ถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์นะผมตอบทุกคอมเมนต์ของผมตอบนะครับ มีอะไรก็ทักถามผมได้ครับทักผมผมตอบทุกทุกคำถามนะครับ ก็คลิปนี้ฝากติดตามอย่าลืมติดตามและ sub ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้อาจารย์ท่านได้เห็นนะสำหรับเซียนใหม่ ที่ชอบเล่นนกอยากเป็นสไตล์นกอยาก ได้นกไปเล่นดีๆสักตัว ครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ผมมีเพื่อนเยอะแยะครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน เอ่อเจ้าหกร้อยนะครับ ใครดูคลิปนี้จะหมานไม่หมานเพราะว่าอากาศช่วงนี้ ฝนตกด้วยฝนตกกันมาสองวันแล้วครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ดูว่าจะมีอากาศดีๆหรือเปล่า ถ้าว่าอากาศดีผมก็ไปต่อ ถ้าว่าอากาศดีผมก็ไม่ได้ไป ผมจะพาเจ้าหกร้อยไปดูนะครับ ว่าเขาจะเล่นดีไหมผมอยากเห็นลีลามากเลย นกตัวนี้นะครับ อยากเห็นลีลาเจ้าหกร้อย ว่าลีลาเขาเป็นแบบไหนนะครับ ผมยังไม่เห็นลีลาเลยนะครับ ตอนนั้นติดแค่ตัวเดียวเลยผมไม่นับแต้มนะครับ โอเคครับ อาจารย์ทุกท่านคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามซับให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้อาจารย์ได้เห็นนะ โอเคครับครับดีครับ